ครับสำบายดีพี่น้องปองป่ายเอ้ยไอไซยิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปป.ลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและกับพี่น้องประเทศไทย บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพอกับดุยยูเซอร์คือเก้าครับพี่น้องมื้อนี้ขอเสนอหน้านิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ คือมื้อนี้ละมีแนวมาเว้าปันพี่น้องฟังนะครับ ขอบคุณขอบมุกขอบเจอพี่น้องปองป่ายคู่คนนะครับเนาะ ที่แวะมาเป็นกำลังแรงมุกกำลังแรงเจอดุยยูเซอร์นะครับสำหรับคลิปของการทำสวนองุ่น สำหรับองุ่นของเฮามื้อนี้ก็เดินทางมาฮอด200วันได้พี่น้องเอ้ย200มื้อเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่ครบ200มื้อ คือผมเว้าเนาะครับในคลิป ก่อนๆหน้าหันว่าเฮาได้ทำการเปลี่ยนปุ๋ย เพื่อที่จะทำการสะสมอาหารเฮาไปเบิ่งกันเลยครับผม
โอเคครับพี่น้องหลังจากที่เฮาได้คุยกัน ในตอนต้นเนาะว่าเฮาได้ทำการเปลี่ยนปุ๋ย ซึ่งก่อนหน้าหันเฮาได้เสื้อปุ๋ยสูตร8 24 24เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็นั่นละ บัดทีนี้เฮาก็เลยโทรลงไปถามหรือว่าโทรไปปรึกษาส่วน พี่เลี้ยงเนาะ เพิ่นก็บอกว่าเขาเลิกใช้แล้ว8 24นะครับแต่บางส่วนก็ยังใช้ ผมก็มีเฮาเจอคือกันแต่ว่าส่วนพี่เลี้ยงผมเพิ่นบอกให้ใช้13 13 21นะครับ ผมก็เลยได้ทำการเปลี่ยนมื้อนี้เนาะครับเนาะเพราะว่ามื้อนี้องุ่นครบ200มื้อเป๊ะนะครับ200วันเต็มๆได้พี่น้องเอ้ย องุ่นหั่นกะใบกะสวยสดงดงามอยู่ได้พี่น้องเอ้ยซึ่งมื้อเช้านี้ผมก็ได้เปลี่ยนปุ๋ยนะครับแล้วก็ทำการฉีดพ่นเมื่อ3วันที่แล้วนะครับเนาะ มื้ออื่นจะทำการฉีดพ่นให้อาหารทางใบนะครับอาหารทางใบสะสมอาหารก็คือผมเอานะครับเนาะก็มีไอ้ ที่ผมเอสลงไปในคลิปก่อนหน้าหันเนาะพี่น้องเนาะ ทำลงไปในคลิปก่อนหน้านั้นก็จะมี ปุ๋ยเกล็ดและก็ปุ๋ยน้ำนะครับเนาะปุ๋ยน้ำและก็มีไอ้สาลาย เพื่อที่จะทำการสะสมอาหารเนาะพี่น้อง ส่วนว่า มีเปลี่ยนแปลงบ่นะครับเนาะก็มีได้พี่น้องเอ้ยก็มีพอการเปลี่ยนแปลงแค่นี้เนาะครับเนาะ ในการเอ็ด องุ่นเฮาหรือว่าดูแลองุ่นช่วงนี้สะสมอาหารเอ็ดเพื่อตะด้วยคือเริ่มสะสมอาหารไว้แท้นะครับเนาะ คือนะครับเฮาต้อง นับถอยหลังเวลานะพี่น้องเนาะคือผมเอาเนาะพี่น้องถ้าเราจะพุน องุ่น8เดือนเต็มเป๊ะเนี่ย เฮาก็ต้องถอยหลังเวลาผมคิดว่าเนาะพี่น้องเนาะนับเพื่อที่จะคำนวณให้มันครบ8เดือนเต็มเป๊ะสำหรับเถาองุ่นหรือว่าต้นองุ่น ก็ คือพี่น้องเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย สำหรับผมเนาะสำหรับของผมเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย เกือบจะเต็มกำตัวนี้เป็นโอปอเนาะครับเนาะแบล็กโอปอพูดแล้วแบล็กโอปอได้พี่น้องเลย แล้วก็มีอยู่ต้นหนึ่งสองต้นเนาะที่น้อยๆซ้ำปูมือนี่แหละ ตัวนี้เป็น S48 นะครับ S48 แต่ก็เท่าหัวแม่มือ ก็ถือว่าโอเคแต่กิ่งเริ่มเฮาสีมีว่าเริ่มแล้วครับเฮาสีแต่ว่า บางกิ่งก็เข้าสีบางกิ่งก็ยังไม่เข้าเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับองุ่นมือใหม่เนาะองุ่นมีดแรกเพิ่นว่าโอ้โหมีดแรกพี่น้องเอ้ยนะครับ มันเป็นเพลที่เฮาพุ่งเจอได้พี่น้องเอ้ยนะครับเนาะ ซึ่งเห็นในข่าวใน โลกโซเชียลเนาะ ผลไม้รากไม้ตอนนี้ราคาตกเนาะมีว่าเราเป็น ทุเลาะทุเรียนมีว่าเราเป็นมังคุดพี่น้องหลายคนก็อ่านและเห็นในคลิปเนาะ โอ้ยมาองุ่นเฮานี่ <laughs> มันเลยไม่ได้โลละ10 บาทบ่ได้เอ็ดเนี่ยครับเอ้าเธอเลิกก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นความสุขนะเนาะพี่น้องในการ <laughs> ที่เฮาได้ปลูกเนาะ มันเป็นเพลที่เฮาคิดว่าตั้งแต่ยังน้อยๆเฮาจะปลูกนะ มันก็ต้องได้ลุ้นเนาะพี่น้องเนาะองุ่นเราจะราคา ได้เทกระจาดหรือเปล่าโอ้ยอย่าการไปเว้าไปฮอดพุ้นพ่อใหญ่ดุย <laughs> ประมาณนี้บอกพี่น้อง อย่าเพิ่งพูดไปถึงตอนนั้นพูดแค่ว่าคุณพูนกิ่งออกมาแล้วคุณจะได้ผลผลิตไหมแค่นี้ <laughs> แม่นบอกพี่น้อง พูนกิ่งออกมาแล้วเวลามันออกมาแล้วมันมีช่อดอกให้เห็นบ่ คิดแค่นี้กับพ่อ <laughs> มีต้องไปขึ้นฮอดราคา <laughs> แม่นบอกพี่น้องผมก็คิดแค่นี้ได้พี่น้องเอ้ยผมไม่ได้โอนได้ว่าไอโอเคละราคามันละเป็นได้เลยเนาะขอแค่ เฮาเอสประสบผลสำเร็จแค่นี้เฮาก็ดีเจอแล้วเนาะพี่น้องเนาะพอได้กินก็เอาเนาะมันละเป็นได้เลยเฮาก็ยังมีหูจักเพราะเพลเฮาก็เป็นมือใหม่ <laughs> โอ้ยว้าวแล้วหัวอ้อยพ่อใหญ่นี่ยกเฮาก็เป็นมือใหม่เฮาก็ง่มเศร้าและคอดเนาะพี่น้องเนาะแต่ นะครับเท่าที่ผมรู้นะครับเมื่อวานนี้ผมไปในตลาด <laughs> ผมไปเห็นองุ่นนะครับ องุ่นแต่ว่ามันก็จน เขาเรียกว่า อันเป็นพ่วงอะไรที่เพิ่นแพ็คขายเนาะ ไปเห็นในตลาดนะฮะยังโลละ150นะครับโล150อยู่ได้พี่น้องเอ้ยผมไปถามเบิ่งเพราะว่าเอ๊ะ มาองุ่นนะครับเนาะแต่มันหักเป็นน่าจะเป็นแบ็คโอปอเนาะ ไร้เมล็ดนั่นแหละดำๆน้อยๆหน่วยซ้ำปมือ อยู่ในตลาดครับแม่ค้ามาฮอดตลาดมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะแม่ค้าเขาก็ต้อง เอามากินกับไรแม่นบอกพี่น้องมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าราคายัง150นะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่เด้นะก็เห็นผลไม้ราคาตกเฮาก็ยังฟ้าวตกเจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับ <laughs> สำหรับผู้ที่เยอะปุ๊นะโอ้ย เอ็นในเรื่องเฮาเราได้ขายเอ็นในเรื่องเฮาเราขายได้เนาะผมก็ไม่ได้ขึ้นไปฮอดหันได้พี่น้องเอ้ยผมขึ้นแต่ว่าเอ็นในเรื่องอันเวลาเฮาพูนกิ่งออกมาแล้วองุ่นเฮาละ ติดดอกติดผลบ่นะครับเนาะมื้อเช้านี้ผมได้เฮามาเฮือปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยพี่น้อง ให้ปุ๋ยแล้วก็ให้น้ำนะครับ ให้ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำ แล้วก็ลกหญ้าหรือว่าถอนหญ้าบริเวณ ภายในโรงเรือนนะครับเนาะ <laughs> โรงเรือนกันน้อยๆโรงเรือนผมเล็กๆนะครับพี่ๆเพื่อน โรงเรือนแค่3 คูณ 9 เมตร หรือว่า27ตารางเมตรนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เราได้ ทำการเปลี่ยนปุ๋ยเนาะพี่น้อง ยอดนะครับยอดนี่ก็เป็นเพลอที่ผมรู้สึกว่าเขาก็ ฮัดเฮานะครับยอดเขาเรียวหรือว่าฮัดนะบ้านเฮาเนาะภาษาบ้านเฮายอดฮัดเฮาหิ่งเฮาน้อยเฮานะ ยอดเขาจะไม่วิ่งไม่ใหญ่คือว่าได้ ตามผู้ค้าคือว่าเนาะ แต่มันก็สิใหญ่อยู่แต่ว่าเฮาก็เด็ดได้หยุดยอดไปด้วยนะครับหรือว่าเด็ดยอดทิ้งไปด้วยนะครับ ตามที่เฮาเจอเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เอ็ดไปนี่แหละ หูเจอมันมักหุ่นไม่ให้แต่ใจรักนะครับหุ่นไม่ให้แต่ใจรักดูแลองุ่นมาถึงวันนี้200วันเต็มๆ200มื้อแล้วนะครับในการดูแลองุ่น ก็ได้แค่ลุ้น ว่าช่วงนี้ เราเริ่มสะสมอาหาร องุ่น200มื้อพ่อใหญ่ดุยสะสมอาหารตั้งแต่ <laughs> องุ่น5 เดือนครึ่งประมาณนี้เริ่มเปลี่ยนปุ๋ยเริ่มสะสมอาหาร เพราะเผลอคือเปลี่ยนไวแท้ <laughs> โยผมไปเห็นในคลิปบางคลิปเนาะ ในโลกโซเชียลแหละองุ่น5 เดือนว่าสัน โอ้ เขา ตัดแหละ เขาพุ่นกิ่งตัดแหละ เขาเอ็ดใดเนาะเฮาก็จะลองเนาะพี่น้องเฮาก็เป็นหนูทดลองเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่า ให้ความรู้พี่ๆเพื่อน นะครับ อันนี้มันเป็นใบองุ่นที่แก่เลยเด้อพี่น้องฟังเสียงหักตับตับมีต้องไปตกใจนี่ใบองุ่นที่แก่แล้วนี่เบิ่งเข้าสีเนาะพี่น้อง กิ่งเขาเข้าสีมานี่พอกิ่งเขาแก่มันบอกนี่คือกันนี่กิ่งเขาแก่ใบเขาก็ต้อง มี เหี่ยวมีเพลอเป็นเรื่องธรรมดาได้พี่น้องอย่าไปตกเจอได้ อย่าไปตกเจอว่าเอ๊ะองุ่นเขาเป็นเพลอมันก็เป็นแนวนี้ <laughs> แต่กี้พวกข้าตกเจอเบิดแหละ ตะกี้เนาะปลูกใหม่ๆเพราะว่าเขาเป็นมือใหม่เขามีหูจักไง เราไม่รู้เขาก็ยานแหละโอ้ยไม่พูดเนี่ยตัวนี้เนาะพี่น้อง ตรงนี้ที่ ไอ้ป้ายของเขาเนี่ย มาติดตรงนี้ แล้ว มันเกิดความชื้น พอมันเกิดความชื้นปุ๊บบัดนี้ เชื้อรามีแม้นเชื้อรามันเน่ามีแม้นเชื้อราขั้นเชื้อรานี่นอก ทำให้ไอ้ตัวนี้มันเน่า หน่อหรือว่าตาของเขาเน่า แล้วก็ เปื่อยเข้าไปจนถึงแกนนะ พอเฮา เห็นแบบนี้เฮาก็ทำการเอาปูนแดงมาปายเนาะพี่น้องเนาะเอาปูนแดงมาปาย หายทันตาแต่ก็ยังมีร่องรอยซึ่ง เห็นฮอดแกนในเขาได้พี่น้อง นะ มันเป็นแบบนี้อะไรพี่น้องตกใจ ถ้าเราไม่เคยเราจะตกใจ เราไม่รู้เฮาก็อุ้ยแหละแต่ว่ามาฮอดมือนี้แล้วโอ้ยขอมีดียานแล้ว <laughs> ในการดูแลนะครับในการดูแลไม่ได้กลัวว่าองุ่นเขาจะเป็นอะไรนะครับแต่ว่า ลุ้นว่า หลังจากที่เราสะสมอาหารแล้ว <laughs> เราพูนกิ่งแล้ว <laughs> องุ่น จะติดดอกออกผลให้เราไหมบาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดมื้อนี้ก็ คือผมเว้าแล้ว200มื้อ200วันไม่ธรรมดานะครับ เหลืออีก10มื้อก็จะครบ7เดือนแต่ว่าเราเริ่มให้ เปลี่ยนปุ๋ยสะสมอาหารไปแล้ว เฮาไม่ได้โอนได้สะสมอาหารทันทีเลยได้ว่าง่ายเกินเฮาเราพุ่นตอนองุ่นครบ7เดือนไอ้8เดือนเต็มเป๊ะ เนี่ยพวกนี้ก็ถือว่า เด็ดทิ่มเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ไอ้ยอดที่มันออกมานี่ไอ้ตรงไหนที่คิดว่า คือเฮาไม่เอาเลยล่ะแต่ว่าเฮาก็ปล่อยให้เขาไอ้ย้างให้เขาเดิน เนาะเนี่ย ยอดพวกนี้ เฮามีเอาแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะไอ้เผลอเวลาเฮาพุ่นเฮาก็ต้องนับเฮามามองกิ่งที่มันเฮาสีมันบอกตามที่ไอ้เฮาเบิ่งในคลิปตามที่กูรูเพิ่นบอกหลายๆท่านที่ประสบผลสำเร็จด้านการทำองุ่นท่านก็ได้พูดอย่างนั้นนะครับเนาะ ผมกะเอ็ดไปตามเพน เนาะครับแล้วส่วนพี่เลี้ยงผมกะ พยายามแนะนำผมตลอด นะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์นึงเนาะเพื่อนก็ถามว่าไอ้ทำไมสวนพี่เลี้ยงไม่ให้ใช้824แม่นบ่824 24แม่นบ่พี่น้อง ผมก็ยังไม่ทันได้ถามพี่เพิ่นจำแต่ว่าเพิ่นได้บอกผมว่า824มันจะไปขยายท่อน้ำเลี้ยงว่าซั่น ไปขยายท่อน้ำเลี้ยงและเธอ ยอดเขา ไม่หยุด ว่าซั่นเนาะแต่ก็มีเป็นบางต้นที่ยอดหยุดยอดหยุดนะ เป็นบางต้นที่ผมใช้824แล้วยอดหยุดแต่ผมไปถามสวนไอ้พีไอ้ ที่ผมไปดูงานนะเพื่อนเนาะไปเยี่ยมสวนเพื่อนน่ะ สวนไร่องุ่นท้าประกรณ์ เพิ่นใช้824เพิ่นก็ดีนะเฮาก็เอ๊ะมันจะยังไงอยู่ก็มีเป็นเพื่อนเนาะขออนุญาตเป็นหนูลองยา <laughs> เอาก็ต้องฟังสวนพี่เลี้ยงแล้วเฮาก็ได้ซื้อ ทั้งปุ๋ยเกรดทั้งเพลขึ้นมาน้ำเพียนเนาะพี่น้องเนาะ แม่นหมดนั่นล่ะทั้งต้นพันธุ์ ทั้งไอ้ มุ้งไอ้มุ้งมีแม่นไอ้หลังคา พลาสติกเนี่ย ผมก็สั่งจากสวนพี่เลี้ยงผมนะครับพี่เพื่อน ผมเคยได้สั่งจากสวนพี่เลี้ยงผมเคย ชุดแรกผมสั่ง ใน Shopee เนาะ ไม่ตรงปกพี่น้องเอ้ย ผมบอก100เขาบอกว่า160ไมครอนแม่นบอก150 160เนี่ยนะเขาก็จื้อไม่ได้เนาะ ให้บอกนี่ที่เขาแตกตาเนี่ย โอ้ยเอาพี่น้องเบิ่งจะเจอ มันไม่ได้มีช่อดอกเดี๋ยวพี่น้องของผมนี่มันละได้อยู่บ่ <laughs> เนี่ย มันไม่ได้มีช่อดอกเนี่ยมันแตกขนาดไอ้ตัวตรงที่ตามันระเบิดเนี่ยตาระเบิดได้นี่ ขึ้นไปยาวขึ้นไปยังไม่เห็นช่อดอกเลยไม่มีช่อดอก เอ๊ะมันจะเป็นอะไรเนาะพี่น้องเนาะเอาลุ้นกันไปเนาะพี่น้อง ผมสร้างไอ้พลาสติกคลุมโรงเรือนนะครับ ผมต้องการ150หรือ160ฮะ150ไมครอนบอกขึ้นมาได้100พี่น้องเลยล่มตีซื้อกับห้าปุ๊ด ผมก็เลยต้องได้สั่งจากไอ้สวนพี่เลี้ยงเนาะ1,600 1,700พอดีเพื่อขาส่ง200นะ มันเป็นไปนานใดพี่น้องเอ้ยเฮาสั่งหลังเธอมันก็มีตรงปกอะไรเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีเป็นเพื่อเนาะสั่งแล้วก็แล้วเฮาก็หาเอาไม่เนาะ แม่นี้แล้วนี่อันนี้คือเขาตาเขาระเบิดนะครับตาเขาระเบิด แทนที่เขาจะมีช่อดอกออกมาให้เราชื่นใจแต่ บางสายพันธุ์ก็มีฝั่งโน้นมีออกอยู่ เนี่ยแต่ว่าไม่มีอันนี้นี่ยอดเขา กิดิดเลยนะฮะหลังจากที่เรา เปลี่ยนปุ๋ยเนาะ ยอดของเขาก็เริ่มกิดิดนี่คือเขาไหลออกมาแล้ว เขาไหลออกมาไอ้ คือว่าพูดง่ายก็คือ ตาเขาระเบิดนะนี่คือกิ่งเขาเข้าสีแดงแดงจึงคือนะ <laughs> แดงจึงคือ เนาะพอวันนี้ ตาเขาระเบิดพอตาเขาระเบิดเขาก็มีอ้อดอกเมื่อเขาเห็นเลยพอได้สื่นใจอ่ะก็มีเป็นเพ้อคือว่าเนาะ คือว่าไม่เป็นไร รอดูเนาะ รอเบิ้งรอลุ้นรอส้มพี่น้องไอ้ผมก็ลุ้นมานี่ก็ ครึ่งปีแล้ว <laughs> ครึ่งปีกว่าแล้วนะครับ ในการ ดูแลองุ่น ครึ่งปีกว่าเลยได้พี่น้องเอ้ย มาแล้วเฮา7 เดือนแล้วเนาะ <laughs> ปีนึงก็12เนาะ ครึ่งปีก็6มันบอกพี่น้อง วันที่นี้มันมาฮอดอันละ7 เดือนอีก10 วันก็ครบ7 เดือน เราทำการเปลี่ยนแปลงให้ฝุ่นให้ปุ๋ยแล้วก็ ดูแลหญ้าแต่ว่า ในการสะสมอาหารนะครับเนาะ เฮามีได้เฮอปุ๋ยขี้โง่เลยได้หรือว่าอุจจาระวัวนะครับหรือว่ามูลสัตว์ยังไม่ได้ให้นะ <laughs> โอ้ยคือว่าสุภาพเดี๋ยวเนาะว่าไงเดียวเดี๋ยวมีว่าสุภาพจังนั้นเพราะว่าคำพูดของคุณไม่สุภาพเนาะมีมาหมดแต่ละครับในโลกโซเชียลเนาะพี่น้องเนาะ มันมีมาหมดนะครับเนาะ ขนาดว่าคำบางคำก็เป็นคำที่มันใช้ไม่ได้นะครับกับโลกโซเชียลต้องเข้าเจอได้พี่น้องเอ้ยสำหรับผู้ที่เป็น ยูทูบเบอร์นะครับเนาะเป็นครีเอเตอร์เป็นเพลอกันแล้วแต่เพื่อที่จะหาเงินในโลกโซเชียลนะครับเนาะก็ขอบคุณขอบมุกขอบเจอพี่น้องปองปายนะครับที่เฮาเจอแล้วก็เฮามาเบิ้ง เฮามาลุ้นมาส้ม มาดูกันว่า หลังจากที่เราพุนกิ่ง สะสมอาหารและก็พุนกิ่งเฮาละได้ผลผลิตบ่ หรือว่าละได้จอบหูขวัญกันก็จอบท่าเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่ามันละเป็นในเลิกกับจอบท่าเบิ้งพี่น้องเอ้ยผู้ค้าก็ได้แค่ ลุ้นนะครับตอนนี้ช่วงนี้ก็คือลุ้นอย่างเดียวเบิ้งพี่น้องยอดเขายุดเลยได้กองน้องแกงแดงได้ ยอดเขากองด้องแกงแดงนะครับข้างบนยอดกองด้องแกงแดงแล้ว คือยอดเขาจะไม่เดินนั่นแหละคือปุ๋ยสูตรนี้เท่าที่ พี่เพื่อนบอกเนาะส่วนพี่เลี้ยงเขาบอกว่าปุ๋ยเขาจะเข้าไป รัด สูตรเรียกว่า13 13 21เนี่ย จะเข้าไปทำให้ท่อน้ำเลี้ยงเขาหดตัวว่าสัน <laughs> ไม่ขยายตัวนะพอท่อน้ำเลี้ยงหดตัว ยอดก็จะหยุดโดยอัตโตโมนัสถูกนะ <laughs> เฮ้ยเว้าคือเดี๋ยวว่าไงนี่เนาะ ก็เว้าเป็นนี้แหละเนาะพี่น้อง ยอดเขาจะหยุดเองโดยอัตโนมัติว่าสันเถอะแต่ถ้ายอดไหนที่ยาวเกิน <laughs> ไหลเกินไม่หยุดเราก็เด็ดสิครับ <laughs> ไม่เห็นจะยากเลย <laughs> เนาะพี่น้อง ส่วนว่าใบนะครับที่ปล่อยระยะลงมานะนี่ก็เป็นอีกเทคนิคนึงเลยพี่น้องเลย <laughs> เทคนิคเดี๋ยวเวลาเราฉีดเนาะอันนี้คือเวลาผมฉีด ผมเพิ่งฉีดไปครั้งเดียวนะครับให้อาหารทางใบเนี่ย ในการสะสมอาหารเพิ่งจะฉีดไปครั้งเดียว เอ๊ะเพิ่งคือเฮาละฉีดเยอะกับปุ๋ยหรือว่าที่เฮาสั่งขึ้นมาเฮาละขึ้นมาฮอด พอขึ้นมาฮอดเฮาก็ทำการฉีดพ่น เพิ่งจะฉีดพ่นครั้งเดียว ว่าวันอาทิตย์แล้วฉีดพ่นอีกผมจะฉีดวันพุธกับวันอาทิตย์นะครับ น่าจะฉีดอาทิตย์ละ2 ครั้งประมาณนี้เลยหรือว่าแนวเลือผมยังโทรลงไปถามมันส่วนพี่เลี้ยงผมอีกเนาะพี่น้องเนาะเฮามีเผลอมีเฮาเจอเฮาถามได้พี่น้องเอ้ยอะไรก็ตามนะครับถ้าเราไม่รู้เราต้องถามนะครับขออนุญาตเรียนถามด้วยความเคารพประมาณนี้เด้อ <laughs> เฮาก็มีจะถามเพิ่นดูดอกย่านเพิ่นรำคาญแต่ว่า <laughs> ก็เฮามีหูจักเนาะ <laughs> เฮามีหูจักเฮาก็ต้องถามแม่นบอกพี่น้องไม่เสียหายนะครับถ้าเราถามเราจะได้ความรู้อะไรที่เราไม่รู้เราต้องถามแต่พี่น้องเอ้ยมีแม้นว่าไอ้เซยตุยอยู่คือมาโตด ก็ไม่หูจักแล้ว <laughs> แต่ผมคิดว่านะครับเพราะว่าผมเคยฉีดไอ้ ตั้งแต่ปลูกเนาะคือฉีดไอ้ให้อาหารทางใบคือแม่ไอ้สลายนั่นแหละสลายแมมมอสสลายเนี่ยแล้วก็ไอ้ตัวยาแคปทงแคปแทนเบอร์เนี่ย ผมฉีดอาทิตย์ละ1 ครั้ง พี่เขาบอกว่า ฉีดอาทิตย์ละ2 ครั้งเลย อย่าฉีดอาทิตย์ละครั้งนะดูแลเขาดีๆสวนเราจะได้ไม่มีอะไรเข้ามากำกายแล้วใส่น้อยเราไม่ได้ใส่เยอะ ใส่นิดเดียวนะครับแต่เราใช้บ่อยหานา แล้วสวนเฮาก็น้อยๆเองเฮาก็เลยเอ็ดไดเนาะพี่น้องนะสวนเรานิดเดียวนะครับแค่ โรงเรือนแค่เล็กๆนะฮะ ก็ไม่มีอะไรเนื้อบากกว่าแรงผมก็คิดว่าเนาะ น่าจะฉีดอาทิตย์ละ2 ครั้งนั่นแหละผมก็ละลองเบิ้งพี่น้องเลยละลองเบิ้งว่าอาทิตย์ละ2 ครั้งเนี่ยเป็นอะไรหรือว่าแนวเลยผมยังโทรลงไป ถามสวนพี่เลี้ยงผมอีนะครับแล้วผมก็ยังละมาเอ็ดคลิปปั่นพี่น้องเบิ้งอีก <laughs> <laughs> ลุ้นกันพี่น้องลุ้นกันลุ้นดูว่า มันจะเป็นยังไงนะครับผลผลิตจะออกมา <laughs> ให้พ่อใหญ่ดุยได้ไหมหรือว่าพ่อใหญ่ดุยจะต้องมานั่งหัวร่ออีกนะครับแล้วก็ดูแลไปอีกหลายเดือน กว่าจะได้ทำการพูนกิ่งอีกครั้งแม่นบอกพี่น้อง มันเป็นเรื่องธรรมดาเลยเนาะพี่น้อง การที่เราไม่รู้เราต้องสัมผัสเองซิบหูบอทอเคยคือผมเอานะครับเนาะได้ยินแต่เขาเอาได้ยินแต่เขาโอ้ยเขาเอ๊ะสวนเขาโอ้ยสุดยอดมากเลยผลเต็มเยอะแยะมากมาย เอาเฮาไม่ได้หูจักน้ำเขาเจ้าได้เขาเจ้าเอ็ดเพลือเนาะ ครับพี่น้องเฮามากด love กดไลค์กด subscribe ผมไว้นี่พี่น้องยังได้เห็นพ่อใหญ่ดุยเอ็ดเพลือแน่ <laughs> แต่ละมื้ออยู่กับสวนองุ่น นะครับต่อไปนะครับกะละลงคลิปมื้อละคลิปเลยได้พี่น้องเนี่ยพี่น้องเนี่ย ตาระเบิดเลยเนี่ย ตาระเบิดเลยเนี่ยเห็นบ่เนี่ยโฟกัสให้เบิ่งนะนี่ ตาระเบิดแล้วจักระเบิดเอามาให้ยังนี่ตานี่งามพี่น้องเลยนี่ตาสวยมาก ตาสวยมากเลยแถวนี้ตาสวยมากนะครับแต่ระเบิดแล้ว กะ กำลังละสะสมอาหารกับฟ้าวแถวเนาะ พอตาระเบิดออกมามันก็ มีได้อีเผลอนะผมก็งงอยู่เด้ บางสวนเนาะผมเห็นเนาะเขาบ่เฮ้อเผลอคือกระโดดเลยหรือว่ามันคนละสายพันธุ์บ่หรือยังไง เนาะแต่ตัวนี้ ของผมนะมีไว้มะระกามีแบ็กโอปอและก็ S48 อยู่ในสวนเดียวนี่ นะครับ มันแล้วเป็นในเรื่องเขาก็ล่อลุ้นล่อเบิ้งล่อส้มเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ กะสมมาภาคควรแก้การละเวลาแหละผู้ค้าคืนวาเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องป้องปายทุกคน ที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอให้ดูยูเซอร์นะครับเนาะสำหรับคลิปของการทำสวนองุ่น เนาะ องุ่น200 มื้อ ยาวนานมาพอสมควรเลยได้พี่น้องเอ้ยเนาะครับกะ รออีกมีเหิงพี่น้องเอ้ย รออีก ผมให้ครั้งนี้ ก็เหลืออีก3ในการสะสมอาหารคือ10 วันให้ครั้งหนึ่ง10 วันให้ครั้งหนึ่ง เห็นบ่ซื้อแต่ว่าตัวก้อนเฮามีนับได้ ตัวที่เราใช้ไอ้8 24 24เราไม่นับ เราจะนับ13 13 21ครั้งแรกคือองุ่น200 วัน แล้วก็นับไปอีก210 220แล้วก็230เห็นบ่เหลืออีก3รอบเนาะพี่น้องเหลืออีก3รอบก็คือ30 วันคือเดือนนึงแหละ ในการฉีดพ่นทางใบเฮาก็พยายาม ละฉีดอาทิตย์ละ2 ครั้งแต่ว่าเราจะใส่น้อยๆซื้อตามที่พี่เพิ่นบอกหั่นล่ะเนาะ ใส่1 ช้อนแกงแล้วก็ มีเฮมันพูนปานใดเพราะว่าสวนเขามันน้อยเนี่ย แล้วก็ มันพูดง่ายเราดูแลง่ายนะเราดูแล <laughs> เฮาดูแลได้เพราะสวนเฮานิดเดียวเองนะครับแล้วก็ใส่สาลายใส่ผลึกเข้าไปแล้วก็เอามาฉีดพ่นน่าจะฉีดพ่นอาทิตย์ละ2 ครั้ง แล้วก็ผมก็ใส่ไอ้พวกแคปแทนพวกอันนี้นำได้พี่น้องผมโฮมเลยได้ ผมใส่รวมนะครับในการฉีดผมไม่ได้แยกนะฮะ ผมรวมเลย หมุนปุ้ยนะว่าไงก็ดี คือกันกับเฮาเอ็ดแกงนี่แหละจักเป็นเพลือยาเพลือทึกลงไปเลยในหม้อฮะนะ อุ้มลุมอุ้มลุม แล้วก็ <laughs> ว่าไงเดี๋ยวเนี่ยโย เทลงหม้อเดียวรถนะเห็นบอกพี่น้องเนี่ยตาเขางามเลยพี่น้องตัวนี้เป็น S48 นะครับนู่นมาจากนู่น นี่เขาไหลมาแต่ปุ๊ต้นผู้ต้นที่4นะฮะต้นที่4ก็คือต้นนี้ S48 ต้นนี้ เนี่ย ยาวไปพี่ ยาวมานี่เลย พี่ไหลออกมา ไหลออกมาไป นะครับ เขาก็โอเคแหละสวยงาม สวยงามเนาะพี่น้องเนาะเอาละวันเราจบคลิปยาวมาพอตุมาพาควรแล้ว กะมีเป็นการรบกวนพี่น้องหลายไปกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตจบคลิปลงสำนี้ก่อนจบขอพี่น้องปองปายคู่คนเนาะอยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับความเจ็บมีได้ความใครมีเฮมีเด้อพี่น้องเด้อคุณพารักษาเทวดาคุ้มครองหาเงินได้มันๆกันคู่คนเนาะพี่น้องเนาะรอเบิ้งเอ้ยรอลุ้นรอเบิ้งรอส้มว่าเมื่อครบกำหนดพูนกิ่งจะมี ช่อดอกออกมาให้พ่อใหญ่ดุยได้เห็นได้ชมไหมเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมาย บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ